สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจอกับเมย์อีกแล้วค่ะเมย์เบสคาร์ออโต้ค่ะ วันนี้นะคะเมย์มีรถ MPV นะคะ ระดับผู้บริหารมาเสนอด้วยค่ะ รถสวยไมล์น้อยเป็นรถบ้านแท้100%นะคะ เดี๋ยวตามไปดูในคลิปกันเลยค่ะว่าเป็นคันไหนค่ะ
Toyota majesty 2.8 premium คันนี้ปี 2020 ค่ะ วันนี้นะคะ ใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ ราคาเพียง 2,290,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถรุ่นที่ฮิตในพศนี้ แล้วก็เป็นรุ่นที่หายากกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวตามเมย์ไปดูเลยค่ะ ถ้าชอบก็สามารถรีบจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ คันนี้นะคะตกแต่งด้วยกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลยค่ะ เดิมจาก Toyota นะคะ มีโลโก้ Toyota เดิมจากโรงงานเลยค่ะ แล้วก็คันนี้ขายพร้อมทะเบียนเลยนะคะ ตกแต่งด้วยไฟตัดหมอกเท่ๆอย่างนี้เลยค่ะ มีเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ถอยจอดตรงไหนก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมไฟ LED แล้วก็ระบบตัดไฟของ bi-beam ด้วยนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆสำหรับบอดี้รถคันนี้นะคะ จะเป็นสีขาวมุกค่ะ ราคานะคะก็บอกเลยว่าคุ้มค่ากับตัวรถมากๆ แล้วก็มาพร้อมไมล์น้อยมากๆเลยค่ะ ในส่วนของล้อนะคะจะเป็นล้อแม็กนะคะ เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ดอกยางแน่นๆ ใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นกุญแจนะคะ2ดอกอย่างนี้เลยค่ะ เรียกว่ากุญแจ smart keyless นะคะ กุญแจอยู่ใกล้ตัวนะคะ สามารถกดปลดล็อกกดล็อกเปิดล็อกตรงนี้ได้เลยนะคะ เพียงแค่กุญแจอยู่ใกล้ตัว เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันบ้างนะคะสำหรับภายในนะคะคันนี้นะคะเป็น เบาะหนังสีดำนะคะ ภายในดำนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ มีปุ่มควบคุมนะคะ การเล่นบนพวงมาลัยอย่างครบครันกันเลยทีเดียวค่ะ เรือนไมล์นะคะอยู่ที่ 14,887 กิโลเมตร รับจากเจ้าของเดิมเลยค่ะ ไมล์แท้แน่นอนนะคะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เล่น DVD CD นะคะ แบบนี้ได้เลย แล้วก็ส่วนระบบแอร์จะเป็นระบบแอร์ออโต้ค่ะ มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ ภายในบอกเลยว่าสวยมากๆเลยค่ะประตูนะคะจะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้า เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ห้องผู้โดยสารข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะคู่หน้านะคะ ปรับไฟฟ้าแล้วก็นวดได้ด้วยนะคะ เป็นหัวมิกกี้เมาส์อย่างนี้เลยค่ะ นั่งสะดวกสบายแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถครอบครัวนะคะ หรือว่าไว้ใช้ในบริษัทนะคะ เป็นรถ 11 ที่นั่งแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนเลยค่ะ เรามีแอร์ลาวนะคะ ส่งมอบความเย็นให้กับผู้โดยสารด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ประตูนะคะจะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าอย่างนี้เลยค่ะ ง่ายแล้วก็สะดวกสบายในการใช้งานมากๆนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะเขาออกแบบมาได้อย่างสวยงามมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าขายพร้อมป้ายทะเบียนนะคะ8686นะคะสนใจชมรถสามารถติดต่อเมย์ตามช่องทางที่ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูท้ายกันบ้างนะคะ ในส่วนของฝาท้ายนะคะคันนี้ได้ไปด้วยเลยค่ะฝาท้ายไฟฟ้านะคะครบครันทันสมัยแน่นอนนะคะสำหรับ ด้านหลังนะคะยัง พับเบาะเก็บเพื่อวางสัมภาระได้อีกด้วยนะคะบอกเลยว่ายังใหม่ๆถุงยังไม่แกะกันเลยค่ะจากเบาะนะคะแบบนี้ค่ะรถครอบครัว11ที่นั่งนะคะฝาท้ายนะคะไฟฟ้าใช้งานง่ายๆเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถามตามช่องทางที่ทิ้งไว้ได้เลยนะคะชมรถทดลองขับได้ทุกวันนะคะติดต่อน้องเมย์ได้เลยค่ะที่ 0803232539 นะคะเป็นเซลล์ประจำโชว์รูมนะคะฝ่ายขายนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับเมย์อีกแล้วค่ะน้องเมย์เบสคาร์ออโต้ค่ะวันนี้นะคะเมย์มีรถบ้านนะคะเป็นรถ MPV นะคะระดับบริหารเลยค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าเมย์จะนำเสนอเป็นคันไหนตามเมย์ไปดูในคลิปเลยค่ะ และสำหรับท่านใดที่สนใจคันที่รีวิวเมื่อสักครู่นะคะสามารถติดต่อสอบถามช่องทางที่ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เมย์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะคันนี้นะคะบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสามารถจองนะคะโอนจองเข้าบัญชีบริษัทได้เลยชมรถทดลองขับได้ที่มีนบุรีร่มเกล้านะคะติดต่อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เมย์ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ